เขาแซ่บเลยเขาแส่อนะอ่าคือหลายเวลาปาราดินจะเดินทางปาราดินก็มักจะมากาบไว้สักกาบุชาวัดองค์ตื้อแล้วก็วัดศรีเมืองนะสบายดีทุกคนตอนนี้ปาราดินเอารถจักรมาเช็คเบิกเนาะแล้วปาราดินจะเดินทางไปทางเหนือตอนนี้ให้ตามมาเบิ่งรถวาดิเพียนอย่างแดีร์แล้วดอย่างแดีนะเพราะว่าตอนนี้น่าจะเดินทางยาวอีกครอบหนึ่งหลังจากว่าได้เดินทางรลาจะมาโดนพอสมควรเนาะ นี่เรจักของเขากข้ามาเอามาเช็คดไงที่ร้านต้องเปลี่ยนแท่นนี่ถ้าน่าจะมีโซ่ป่ะโซ่ก็เปลี่ยนแล้วตกลงอันนี้น,ะออน,นี่ยเรเปลี่ยนก็ได้ป่ะอันนี้ป่ะเออเจ้าขี่คนเดียวนี่บวกเปลี่นยนก็ได้แต่ว่าอันนี้แค่มันดีกับเปลี่ยนนะหละ่ะแต่วมันไส้ได้เจ้าขี่คนเดียวนั่นก็นว่ได้มีผลกระทบอย่างต่อจักรมันบ่ะโอ้โบเกี่ยว <Okay. S 2> นี่จะว่าคันว่าขี่ไปมันมันแข็งก็ดงก็ดงเลยอันนี้นะอ๋รระอโอเคถ้าเปลี่ยนเทนนน่าไหร่ล่ะกะพันเท่าไหร่เจ้านี่ตัวดีพันเท่าไหร่พันสอพันสามานะอ๋อตัวตัวธรรมดาก็แี้เจ็ดร้อยแปดร้อยอ๋อไม่เป็ก่อนเลย พ่าเจ้าสี่กีคนเดียวนเ,<อ>เน,นีดคนเดียวแล้วกนน็น้ำมันเครืออร่องแล้วก็ข้างหน้ายางหน้ายางหน้ายางหน้านี่หลายเดือนเลยนะเด้อยางหน้าทางนอกทางในเลยไฟตลอดเลยทางหน้านี่เอเอาทา้ทางหลังได้ทางหลังเป็นยังไงยางทางหลังยางนอกชื่อของนั่นคิดเใส่ไง,ง้ม่หาม ก่เปลี่ยนตัวนั่นเนาะแน่แหละคาว่าใส่ทั่วไปนี่ใส่ได้นะที่ไปทอดใส่แบบนี้พอหัวแหละซ้ำเหนือพุ่นกับพอหัวแหละพุ่งใส่ดีแค่ไหนเนาะแน่แหละที่ไปทางตะยะก่อนแล้วออกทางหลงเข้าบางอาจจะผู the the ้ชมใส่ซ้ำเหนืออย่างที่นะอันก็เปลี่ยนตัวใหม่เลยก็ได้เอาแต่ว่าแล้วเราเปลี่ยนใหม่คันว่ามันหัวเราปุ๊บโบได้ได้ยางอันนี้เปลี่ยนตัวใหม่เลยก็ได้วอซื่อๆเลยไปบอนคือบอนผมมีฮาร์ดแล้วเป็นแล้วแหละเจ้านะอุตี้อุตี้ก่อนละไปโบได้แท้เลย โอเคนั้นก ok ็เปลี่ยนแล้วก็เบรกเบรกล่างเบรกล่างใส่ได้นี่นี่ได้จักรากจะมาเปลี่ยนแต่กยังจะเปลี่ยนก็ได้เปลี่ยน้านี่แหลัได้เบรกหลังต้องเปลี่ยนรกหลังนี่ก็ใส่ได้อยู่เลยนี่นะ โอเคเดี๋ยวเราจะลองเบิ้งวัชิเซียนอันใดได้นะทุกคนเนาลองเบิ้งวัชิมดขาดชุดนี้ไปเยมาเออทืป่าไปดน้อยหน่กนเีย แล้วแบบนี้เ,เป,ปเเตียนหลายอันเยอะอ,อันนี้ก็เาแยนอะทุกคนอย่างนี่ก็เายนอย่างนอกอย่างในทั้งหน้าทั้งหลังประมาณล้านหนึงห่งอประมาณล้านหนึ่งเหรอมันหกแสนเลยนะหกแสนนะอ่าคือหลายแทบหมดแต่ะะได้หกแสนยังไ่ได้เห <c oughs> ็นอย่าง ทุกคนหลังจากเมื่อวานนี้เนาะปาร์ดินได้เอารถไปแตง่งแล้วก็เอารถไปเช็คเตี่ยนหลายอันเลยเมื่อวานตอนแรงขนาดก็จนคำนี่จะมีคนมาแต่งรถหลายแดนะตอนเช้านี้ปารดบบินมาทีวัดนะตอนนี้ยูทีวัดองค์ตื้นนะเป็นวัดแห่งหนึ่งที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีพระเจ้าองค์ตื้อที่เป็นพระองค์เก่าแก่แล้วก็องค์ศักดิ์สิทธิ์ยูทีนครหลลงวิจันทรนะปารดบบินจะมากราบไว้สัราระบูชรพระมาขอพรน,นะมา ให้จิตใจสงบหรือว่ามาให้จิตใจท่านมีสมาธิในก่อนการเดินทางในครั้งนี้เราทุกคนทุกครั้งทุกเทือเวลาปารด์ดินจะเดินทางปารด,ดินก็มักจะมากราบไว้สักการบูชา,าวัดองค์ตื้แล้วก็วัดสีเมืองเน่เดียวตอนนี้เขามาที่วัดองค์ตื้ก่อนเราเดี๋ยวจะน้อยเขาจะไปกล่าบไว้สักการบูชาพระอยู่ที่วัดสีเมืองไปขอพรเจ้าแม่สีเมืองก่อนเดินทางเมื่ออื่นนะ มืปราดดินจะเดินทางขึ้นไปทางเหนือพดทานที่ได้เวามาเนาะเราจะเดินทางไปอาจจะหลายแข่งเลยเราก็จะเดินทางน่าจะใช้เวลาเป็นเดือนอะไรเนาะในการเดินทางครั้งนี้ซึ่งว่าได้เดินทางด้วยรถจักรแล้วก็เ่าได้เดินทางดนแบบนี้ด้วยรถจักรนะแต่ก็เกือบจะฮอดปีแล้วไดเนาะตั้งแต่มีการเปิดนําไส้รถไฟมาปราดดินก็ยังบวทันได้ไส้รถจักรแบบนี้เดินทางเทือนะก็อันนี้ก็จะเป็นฮอบในหลายเดือนที่เขาจะเดินทางนะการเดินทางของปราดดินจะเป็นจรได้นในการ คีดจ,จักขึ้นไปทางเหนือกออย่าลืมติดตามกันไปนะแต่ว่าตอนนี้่านจะพาทุกคนเบ่งบรรยากาศอยู่ที่วัดองค์ตีกรเราจะเข้าไปกราบไหว้สักการบูชากรแล้วก็เดี๋ยวจะไปที่วัดซีมือ,อน,น,น่าจะเป็นส่วนธรรมจักรแล้วก็ที่วัดองค์ตีนี้จะมีวิทยายลัยส่งนําได้นะแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสิมแล้เป็นอารามเดี๋ยวเขาจะไปกราบไหว้ขอพรกับพระเจ้าองค์ตีกร ตอนนี้พระดลินก็กลาไว้ทรับบอุตสาพระเจ้าองค์ตีแล้วเป็นเที่อ่อยนะทุกคน นี่ก็จะเป็นด้านในของอสิมวัดองค์ตื้อน,นะก็สวยงามเลยแล้วก็มีพระพุทธท้าุบพระเจ้าองค์ตื้อยู่ด้านในเนี่นะเป็นพระพุทธท้าหุบเ,เก่าแกะแล้วก็ศักดิดนะทุกคนคนก็จะมาก,าร,กราบสักการบูชาตอนนี้ปราชทินมาเป็นช่วงตอนเช้าๆนะก็ยังมีผู้คนมาเทวเดี๋ยวจะไปที่วัดสีเมืองโตนะทุกคน ตอนนี้ปาดบดินก็อยู่ที่วัดสีเมืองเนาะทุกคนตอนเช้าๆก็มีนักท่องเที่ยวชาวไทยมากบไหว้สักกาบุชากุูปหนึ่งแล้วเนาะกุูปทัวหนึ่งเดี๋ยวปาดบดินก็จะไปกลาบไหว้ด้านในก่อนแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนยังเลาะเบิงวัดสีเมืองโดยรอบอวัดสีเมืองเราเป็นวัดที่เวลามีนักท่องเที่ยวโดวยเฉพาะชาวไทยเนาะพี่น้องคนไทยเฮา มาเที่ยวที่นครหลวงวินทผาก็มักจะมากราบไหว้สักการะบูชาที่วัดนี้กันในจาว่าเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดังในเรื่องการขอพรเนาะะเรื่องการมา,ก,ากราบไหว้สักการะบูชาเจ้าแม่เจ้าแม่สีเมืองนะนี่จะเป็นในวัดนะเดี๋ยวเราไปกราบพระก่อนก่อนอื่นเนาะอยู่ด้านใน น,นี่เพิ่นกจน็จะมีกุบายจานมานาั่งหับสังกทานมามัดแขนนี่อย่างนี้ครับจะสามารถให้เพิ่นมัดแขนได้ านในนี่ก็จะเป็นอ่าาประธานนะอย่างไรเนี่ย ตอนเศ้าๆเนาะคนก็ยังบบทันหลายทุกคนถ้าเป็นมื้อวันพักเสวอาตบออย่างนี้นะนะครับตอนสวยๆแต่น้อยนึงสินะคนจะมากลับไว้สักกาบุชาลายหลายที่วัดสีเมืองแห่งนี้นี่จะเป็นด้านในของสิมก็จะมีเจ้าแม่สีเมืองอยู่ทางด้านหลังนะ ลายคนมากับไว้สัาระบุชาที่วัดแห่งนี้ก็มักจะมาขอพรจากเจ้าแมา่ วัดสีเมืองนี้แต่ละกุฏิแต่ละอาคารเนาะเพิ่นเฮ็ดสีแบบแบบคล้ายๆกันอย่างสีนาะแล้วก็เป็นสีเอกลักษณ์เลยอ๋อจะสวยงามแบบนี้เลยในวัดเรามีจุดให้ไปกราบไว้สักการะบูชาหลายจุดเลยทางประตูโค้งเข้ามาอีกเบื้องหนึง่งของวัดสีเมืองแห่งนี้ ตอนนี้พระดัดินก็ได้มากราบไหว้สักกาบูชาให้จิตใจมีความสงบมีสติในการเดินทางแล้วนะทุกคนาทางวัดอ,องค์ตือ้อแล้วก็วัดสีเมืองแห่งนีนะ้ก็สบายใจแล้วเดี๋ยวพระดันก็จะไปเตรียมตัวในมือนี้นะแล้วก็มืออื่นก็จะเดินทางเตะเศร้านะก็อย่าลืมมาติดตามก,การเดินทางของพระดัดินในการที่เราจะเที่ยวในประเทศลาวโดวยเฉพาะทางเหนือนะนชิดนี่ก็ไปติดตามกันว่าจะมวนจะมันแล้วก็จะมีภาพบรรยากาศ งดงามขนาดไหนเนาะช่วงนี้ก็เป็นช่วงเข้าพรรษาแล้วฝนก็ตกแดดแล้วก็อาจจะได้คิดว่าจากฝนไปแดดแล้วแล้วก็จะว่าเสื้อวา่าภาพบรรยากาศตามถนนหนทางแล้วก็ทิวทัศน์ธรรมชาติจะต้องเขียวสดงดงามแน่นอนอนะ่ะทุกคนเนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะจนไม่ไปยาวก็จะเขียวงามก็จะเลื่ไป,ปติดตามกันได้เนาะว่ามายาวแล้วเดี๋ยวนี้ก็กลับไ้ขอพรอ,อย่างเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวกระดินจะเดินทางกลับแล้ว ก็ไปที่ต่ำการเดิน,นทางของปรดาดิบได้สำหรับวิดีโอนี้ปรดาดิบหินลาไว้เตะเทนแล้วนี้สบายดี